เสียสละนะคะ ก็หนูไม่เลือกเองอ่ะลูก ให้พี่ออมเล็ตเสียสละเสียสละ
อันนี้เรียนหนูให้พี่ออมเล็ตไป
นะขอนะขอนะ
ให้พี่ออมเล็ตไป พี่ออมเล็ตดูพี่ออมเล็ตไปก่อนนะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่
อยู่กับช่องน้องออมเล็ตคิดขับค่ะ
บ ออมเล็ต
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม2นะคะพ่อเอ็มมาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้ มาเดินห้างครับไม่ได้มานานมากเลยนะครับก็เลยพาเด็กๆมา
ใช่
ปลดปล่อยมากนะครับตั้งแต่ปิดเทอมแล้วเพิ่งจะได้มาและที่เรามาวันนี้คืออะไรครับออมเล็ต
เป็นพระรามสอง
แล้วเรามาทำอะไรกันครับเรากำลังทำอะไร
มาทำอะไรคะลูก
หยอดค่ะ
ยอดไข่
อ๋อยอดไข่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ
แม่โอวันเนี้ย ลองก่อนเรายังไม่รู้ว่าข้างในมีตัวอะไรบ้างเลยให้แม่โอพาไปดูแล้วก็ออมเล็ตอยากได้ตัวอะไรพูดมาก่อน
ปิกาจู
เชเบตอยากได้อะไรคะ
แล้วเชเบตอยากได้ตัวอะไรคะ
ไม่เอาแบบเพื่อแบบพี่อ่ะลูก หนูอยากได้ตัว
อ่ะ
หนูไม่เอาเด็กพี่เอาเด็ก
อะไรคะ
เอาตัวอะไรหนูอยากได้ตัวอะไรรู้ไหม
ได้หนูอยากได้ตัวอะไรคะ
น้องเชเบตเขาก็ยังไม่ค่อยรู้การ์ตูนนะครับ ส่วนพ่อเอ็มเหรอพ่อเอ็มวันนี้พ่อเอ็มอยากได้ตัว
เชสแมน เชสแมน
เชนซอแมนนะครับเราไปดูว่ามีหรือเปล่าไปเข้าไปดูกัน
ไป
นี่เราอยู่กันที่ก็อชช่าก็อชช่านะครับ มาไล่ดูเลยแม่อุ
มีตัวอะไรบ้างเนาะ
มันก็จะมีราคา50นะแม่อุ
ค่ะ
20ก็มี50ก็มีแล้วก็มี100ก็มีนะเราก็ต้องดู
โอ้
นี่มันก็จะมีตัวมันจะมีโชว์เลยนะแม่อุเราต้องดูเลยแม่อุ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 นี่เจอที่แม่อยากได้แล้ว
อุ้ย
นี่เชนซอแมน
ไม่รู้จักอ่ะ
เชนซอแมนมันเขาเป็นคนธรรมดาที่เขาไปเจอสัตว์ประหลาดเจ้าหมาตัวนี้แล้วตอนหลังเจ้าหมาเขายอมตายเพื่อฝังตัวเข้าไปอยู่ในเจ้าตัวเชนซอแมนแล้วเขาก็เลยมีร่างของปีศาจที่เก่งและโหดมากนี่เพิ่มได้แล้วครับเพิ่มได้ตัวนี้นะแจ่ม
โอ้
แม่อูดูนี่สิ
อุ้ยน้องชิเบตนี่ตัวอะไรกันตัวอะไร
อุ้ยอุ้ยตัวนี้น่ารักนะพ่อเอ็ม
แต่เพิ่มไม่รู้จัก Spy Family นี่ใช่ไหมเอา
อ๋อ
ไม่ใช่
นี่เขาเขียนอยู่เนี่ยบอกไม่ใช่ได้ไงเนี่ยพวงกุญแจ
ไหนอะพ่อเอ็ม
Spy Family เอาไม่ใช่อ๋อมันอยู่ตู้ล่างเพิ่มดูผิดนี่อันนี้ Spy Family
อืม นี่ ตัวนี้นะคะ
โอคิตตี้แมวเต้นระบำ
ไหนทำท่าแมวก่อนทำท่าแมวก่อนแมวทำท่าไงเอาเลย
แมวเต้นระบำแมว
แมวทำท่ายังไง
ทำท่าแมวดิ
เมียวเมียวเออไหนไหนเออนั่นแหละทำแบบนี้นะน่ากลัวหน่อยนะลูก
นี่แมว
มีแค่แบ๊มีแค่แบ๊
อุ้ยมีแค่แมวมีแค่แมวดีกว่าพ่อเอ็ม
อุ้ยไม่มีใครแพ้จริงเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยเอ้ยงานสวยด้วยงานสวยด้วย
งานดีงานดีงานดี
50 บาท 50 บาทอะไรทำไมไม่ถ่ายต่อ
พ่อเอ็ม อยากได้อะ
ให้มาถ่ายคลิป
อยากได้อะ
โอ้ยแม่โอเขาบ้าช่องหมีแคร์แบร์มากเลยไม่ต้องไม่ถ้าไม่เชื่อว่าบ้าไม่บ้านะครับไปดูช่องอะไรครับ
เชอร์เบตฟันนี่ค่ะ
ถ่ายแต่หมีแคร์แบร์นะครับใครที่ชอบสาวกหมีแคร์แบร์ไปดูเลยในเซเว่นตามทุกอย่างนะครับนี่ที่เป็นหมีแคร์แบร์นะครับ
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับอยากได้ใช่ไหม
อยากได้เลยอยากได้
โอเคโอเคตั้งใจถ่ายนะถ่ายให้ออมเลยก่อนนะโอเคโอเค
โอเคโอเค เด็กๆบอกว่าเจออะไรนะคะเจอแล้วไม่รู้ว่าเจออะไรนะ
เด็กๆบอกว่าเจอตัวที่อยากได้แล้ว
เจออะไรคะลูกใช่ไหมเจออะไรคะลูก
ที่เบสเขาอยากได้ Spy Family เหรอ
อ๋อใช่เหรอใช่เหรอพ่อเอ็ม
น้องชิเบตไม่รู้จักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่รู้การ์ตูนอะไรเหมือนกันนะ น้องชิเบตก็อยาก
หนูรู้จักไหมเนี่ยลูกไปดูพี่ออมเล็ตดีกว่าเขาอยากได้อะไร
ได้มั่วไปหมดเลยเนี่ย พี่เลยบอกว่าเจอแล้วคืออะไร อันนี้ไงโปเกมอนที่เขาอยากได้
ไหน โอ้
หยุดก่อนเราเคยมีประเด็นไหมโอ้
ทำไมคะพ่อเอ็ม
มันเป็นตู้กาชาปองสุ่มถูกไหม
ใช่
แล้วหยอดครั้งก่อนอยากได้แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วไม่ได้
ใช่เป็นไง
แล้วครั้งเนี้ยอยากได้ปิกาจูแล้วก็ดูสภาพสิครับมันมีตัวอื่นด้วยแล้วถ้าได้ตัวอื่นอ่ะ
เออ ออมเล็ตอย่าร้องไห้นะ
ออมเล็ตต้องสัญญาก่อน เริ่มละเริ่มไม่มั่นคงละ
รอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึงค่ะรอพี่ออมเล็ตก่อนนะพี่ออมเล็ต
ฮะว่าไง
ชอบทุกตัว
ถ้าออมเล็ตมาทุกตัว
ถ้าเนี่ยได้ตัวไหนออมเล็ตก็จะไม่เสียดายใช่ไหม
เอาได้แค่ตัวเดียวอ่ะลูก
ไม่ใช่ว่ากดจนกว่าจะได้ปิกาจูไม่มีตังค์นะตกลงกันก่อนนะว่าจะไม่ร้องไห้นะสัญญา
โอเคไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยวมาดูนะว่าออมเล็ตจะร้องไห้ไหม
50 บาทอ่ะน้องเชเบตได้ตัวไหนตกลง
เชเบตเอาอะไรเอาหมีแคร์แบร์ไหม ไม่เอาแล้วเชเบตเบื่อหมีแคร์แบร์แล้วหนูเอาอะไรคะลูก
น้องเชเบตได้ตัวอะไรอ่ะเลือกหรือยัง
หนูอยากได้ตัวไหนคะ แล้วหนูจะเอาอะไรคะคิตตี้ไหม หนูจะเอาอะไรคะลูกไม่หนูไปเลือกก่อนว่าหนูจะหยอดอะไร หนูจะหยอดอะไรลูกเร็วๆนี่นะคะพ่อเอ็มเขาบอกว่าเหมาะกับน้องเชเบตนะ
นี่น้องเขาชอบสโนไวท์เขามีชุดสโนไวท์แล้วก็มีเอเรียลด้วย
โอ้ นี่ไง เอเรียลสโนไวท์
แล้วก็มีสิทธิ์ได้ตัวโปรดแม่อูด้วย ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่านะคะ
เอาไงเดีย
ไปพ่อเอ็มไปหยอดไปแลกเหรียญดีกว่า
เรามาสรุปก่อน น้องเชเบตเอาอะไรต้องสรุปให้ได้นะไม่แลก
เชเบตเอาอะไรนี่เชเบตเห็นหรือยังที่พ่อเอ็มเขาบอกว่าหนูอยากได้เอเรียล เห็นไหมคะเห็นเอเรียลไหม
หนูไม่เอานี่เอเรียลสวย
เอาไหมลูกเอาไหมคะ เร็วๆเดี๋ยวก่อนจะหมดเวลานะไปหยอดเหรียญกันดีกว่าไปแลกเหรียญกันดีกว่าลูกไปอ่ะพ่อเอ็ม
เรามาสรุปกันนะครับของออมเล็ตก็ของออมเล็ตเท่าไหร่50 บาท
50 บาทใช่
น้องเชเบตไม่เลือกไม่ได้ยังเลือกของแม่
ยังไม่สรุปไม่ได้ก็ 50 บาทนั่นแหละพ่อเอ็ม
ของแม่อูแคร์แบร์
ได้ใช่ใช่
50 บาทของพ่อเอ็ม
พ่อเอ็มเอาอะไรคะ
พ่อเอ็มว่าจะเอา หยิบมาเลยลูก
นี่พ่อเอ็มเขาอยากได้
พ่อ เอาเชนซอแมน
ใช่ไหม ถ้าไม่ได้พ่อเอ็มมาตกลงกันก่อนถ้าไม่ได้อย่าร้องไห้เหมือนน้องเด็ดนะ
ได้อยู่แล้ว พ่อเอ็มได้อยู่แล้วเพราะมันมีแค่2ตัวมีตัวเลือกแค่2 ตัว
อ๋อ
ดันขยน
เออเอาไปวางไว้ไปวางไว้เดี๋ยวมีคนมาเก็บเองลูก
มาแต่แรกกันนะ
อ่ะแลกเลยพ่อเอ็ม
น้องเชเบตไม่หยอดนะน้องเชเบตเลือกไม่ได้
เชเบตไม่เลือก ไม่เขาไม่เลือกเองออมเล็ตก็ไม่ให้ เชเบตไม่ได้เพราะเชเบตไม่เลือกไง
อูบิวบิว อูบิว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 
ก็เชเบตไม่เลือกอ่ะนะเชเบตก็ไม่ต้องเอาพ่อเอ็มได้แล้วนะพ่อเอ็มหนึ่งแม่อูแคร์แบร์
แลกแค่แลก ได้ ใช่
พี่ออมเล็ตเอาปิกาชูส่วนเชเบตไม่มีนะ
เชเบตไม่มี
เชเบตยังไม่เลือกเลยค่ะ
เชเบตเลือก
ชอบไปเอา
อ้าวไม่ได้หมดเวลาแล้วไม่มันหมดเวลาแล้วลูกไม่เอาแล้ว
บิวบิว
เชเบตหมดเวลาแล้ว ไม่เอาเชเบตอย่าเป็นแบบนี้
เดี๋ยววันหลังค่อยมาหยอดใหม่
เดี๋ยววันหลังค่อยมาหยอดนะของเชเบตโอเคนะ
เชเบตไม่มีแล้ว
ไม่ก็เชเบตไม่ยอมเลือกอ่ะลูกมันนานแล้วหมดเวลาแล้วค่ะพ่อเอ็มไปดีกว่าของเรา3 คนนะเหลือเชเบตคนเดียวไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะ
อ่ะเราไปหยอดนะ
เอา
ให้น้องเชเบตดูเอาแล้วกันนะ
เอองั้นเชเบตไปเลือกก่อนเลยถ้าแม่อูกับพ่อเอ็มเลือกไอ้กดเงินเสร็จแล้วน้องเชเบตยังไม่ได้นะก็อดนะลูกหมดเวลานะไปแลกเหรียญกันดีกว่าเดี๋ยวให้น้องเชเบตเขาไป อะไรร้องไห้ทำไม ก็หนูไม่เลือกเองอ่ะลูกอะไรก็ไม่เอา
ตั้ง 200 ป้า
อันนี้นะ
อันนี้ของพี่ออมเล็ตกับแม่อุ
300 ไปเราไปหยอดกันดีกว่ารอน้องเชเบต
ไป
ของพ่อเอ็มเป็นแบงค์ของแม่
ไปเอาของพ่อเอ็มก่อนดีกว่าออมเล็ต
มาเริ่มจากแม่อุก่อน
ทำไมต้องเอาของแม่อ้ว ใคร
แม่อุครับแม่อุก็เสี่ยงไม่น้อยนะเพราะว่ามีตัวจิ๋วๆงานมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าน่ารักอยู่แต่แล้วแต่นะว่าแม่อุจะเปลี่ยนหรือเปล่า
จะเป็นคนหยอด มันไม่ค่อยสวยเนาะแม่เอ็มเนาะ เอาอะไรคะทำดีๆค่ะลูกไปอ่านกฎของแม่อุก่อนพ่อเอ็มเอา
แม่อุตกลงจะเอานี้นะ
ใช่แม่อุจะเอา Care Bear
แม่อุตั้งใจอยากได้สีอะไร
แม่อุอยากได้สีเขียวมิ้นท์หุยเธออย่าแกล้งแม่อุดี
อ๋อจะเป็นอะไรอ่ะ
มาพ่อเอ็มมา
ของให้ออมเล็ตคนหยอดให้ออมเล็ต
ไม่แม่อุหยอดเอง
ให้ออมเล็ตหยอดแล้ว
ใส่ตรงไหนคะใส่ตรงไหนคะเอาออมเล็ตใส่ให้หน่อยค่ะ
หยอดข้างบน
ออมเล็ตหยอดให้แม่อุนะ แม่อุจะเป็นคนหยิบ
อุ้ยสีอะไร
สีเขียว
สีจะบอกว่าตัวจิ๋วนี่นะ
อุ้ยพ่อเอ็มใหญ่อยู่
โอ้ยดีนะยังใหญ่อยู่
พ่อเอ็มแกะให้หน่อยได้ไหมคะ
เรามารวมแล้วแกะทีเดียวเดี๋ยวนะแกะไว้ก่อน
โอเคโอเคต่อไปของใครคะ
ของออมเล็ตครับ
ออมเล็ตหยอดเลยค่ะลูกนี่นะของออมเล็ตเขาก็จะเลือกปิกาจูนะคะ
ปิกาจูขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้
ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดน
ขอให้ได้ปิกาจูขอให้ได้ปิกาจู
เอ้า
เอา
เอ้าเหรียญติดหรือเปล่า
โอ้ยใช้ 2 เหรียญโอ้ยแพงด้วย
อดแล้วพ่อเอ็มต้องเสียสละแล้วแหละ
แพงด้วยน้องเชเบตให้น้องเชเบตเสียสละเอาเหรียญน้องเชเบตให้พี่ออมเล็ตไป
นะ เชเบตเสียสละได้ไหม มาขอเขานะพี่ออมเล็ตไม่พอของพี่ออมเล็ตไม่พอค่ะไหนๆหนูก็เลือกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
นะขอยืมหน่อย
ไม่ให้
เอาพ่อเอ็มเอามาให้แล้ว
ไม่
โอเคนะขอบคุณมากค่ะน้องเชเบต เชเบตก็เป็นผู้เสียสละนะคะ ก็หนูไม่เลือกเองอ่ะลูกให้พี่ออมเล็ตเสียสละเสียสละ
อันนี้เหรียญหนูให้พี่ออมเล็ตไป
นะขอนะขอนะ
ให้พี่ออมเล็ตไป พี่ออมเล็ตดูพี่ออมเล็ตจะหยอดแล้วพี่ออมเล็ต
ดูพี่ออมเล็ตก่อนพี่ออมเล็ต
เอายังไม่รอเลยหมุน
นี่นะ โอ้ได้อะไรได้อะไร
สีอะไรอุ้ย
โอ้ยสีเหลือง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ได้เป็ด
ตัวอะไรอ่ะพ่อเอ็มนี่นะได้ตัวนี้นะ
ได้โกดักเป็นตัวที่แบบว่ากวนๆหน่อย
โอ้ เป็นไงออมเล็ตชอบไหม
จริงจริงๆมันออกมาเป็นสีเหลืองอะนะเพราะเอ็มว่าเขาก็คงมีหวังอะ
ถูกใจไหม ใช่
ว่าจะได้เป็นปิกาจูแต่ออกมาเป็นเป็ดโกดักนะ
เป็นเป็ดดู
แล้วก็ดูหน้าเขา
ไหนลองเทียบดิหน้าเหมือนกันไหม
ลองดูหน้าอันนี้เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีอีกแล้ว
อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ ไม่ได้นะออมเล็ตเพราะว่านี่ของออมเล็ตแพงกว่าเพื่อนเลยนะเข้าใจไหม
100 เลยนะวันหลังมาหย่อนใหม่ไม่เป็นไรเข้าใจไหมอันนี้โกดักก็ไปสะสมไปก่อน
โอเคไหม อ่ะเก็บไปก่อนไป
เริ่ม
อันนี้น้องเชเบตอุตส่าห์เสียสละให้พี่ออมเล็ตนะคะ
แมวหน้าเริ่มเปลี่ยน
ขอบคุณมากนะลูก
แมวหน้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วแมว
ไม่เป็นไรนะออมเล็ตนะไม่เป็นไรนะไปโอเค โอเคนะ
100นะพ่อเอ็มให้
โอเคไหม
เดี๋ยวขอดูหน่อยดิมันเป็นตัวอะไร
มันเป็นตัวอะไร
แต่ประกอบมันก็น่ารักเข้าใจไหม
หน้าไม่เหมือนเดิมพ่อเอ็ม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
ก็เมื่อกี้คุยตกลงกันแล้วไงว่าถ้าได้อะไรเชเบตออมเล็ตก็ต้องยอมเข้าใจปะ
น้องเชเบตนะไปเลือกเอา เข้าใจไหมคะ
เป็นอย่างนี้แล้วนะ
เป็นอย่างนี้อีกแล้วนะวันหลังเพื่อนจะไม่พามาหยอดนะ
พ่อเอ็มไม่ต้องพามาแล้วนะคนนิสัยแบบนี้ไม่เอาแล้ว ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้
น้องเชเบตเอาไป
พ่อเอ็มเสียสละใช่ไหม
น้องเชเบตกี่เหรียญ
เอาไหนบอกว่าไม่เอาไงลูก
นี่น้องเชเบตเจ้าหญิงตรงนี้ลูก
หนูจะเอาอะไรเขาจะเอาอันนี้พ่อเอ็ม
ไม่ได้มันจะต้องเหรียญอย่าไปหยอดนะ
อ๋อใช้สองเหรียญพ่อเอ็มใช้สองเหรียญไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้ค่ะ
นี่เอาตัวนี้ ตรงนี้ลูกตัวนี้มีเหรียญเดียว นี่ไม่รู้ดูไม่รู้ดูนี่
อุ้ยนี่ไงเจ้าหญิง
สวยข้างบนเนี่ยเดี๋ยวหนูลองดูข้างๆนี่เนี่ยเต็มเลย
เนี่ยเต็มเลยเอา Care Bear ไหมเอา Care Bear ไหมเอาไหมคะ ถ้าไม่เอาก็เสียสละให้แม่อูมาแม่อูจะไปหยอด Care Bear อีกอันหนึ่ง ออมเล็ตใช้ปากกัดไม่ได้ค่ะ
หนู
เดี๋ยวให้น้องเชเบตเขาเลือกเป็น
เนี่ยอันนี้เหรียญเดียว
แมวน้อยกับคิตตี้นะคะ
คิตตี้มันเล็กมากเลยนะเดี๋ยวจะมาเสียใจไม่ได้นะดูมันเล็กมากเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเอ็ม
มันเล็กนะเนี่ยมันเล็กนะ
เอาไหมเอาไหม
เนี่ยดูดิชอบไหมแต่มันน่ารักอ่ะชอบไหมอ่ะ
น่ารักอยู่นะ ชอบอยู่นะ
หรือว่าจะเอาเป็นพวกคิตตี้ตัวใหญ่มาหน่อยอ่ะ
อ่ะหยอดแล้วเขาหยอดแล้วพ่อเอ็มใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปเลย
คิตตี้ตัวใหญ่
ทำไมเป็นงั้นนะพ่อเอ็มกลับด้านค่ะกลับด้าน
ใส่ให้ถูกด้านกลับด้านก่อนให้มันตรงร่องให้มันตรงร่อง ไม่ใช่ลูกให้มันตรงร่องมันจะ มีล็อกของมันอยู่เนี่ยอ่ะใส่แล้วหมุน
มีเหลี่ยม อ่ะหมุนหมุน
ปิดฟัน
หมุน โอ้ยมาแล้วค่ะ
เอาแล้วครับ
เซอร์ไพรส์ไหมสวยไหม
เอาหาได้ไง
เอาหมุนยังไม่สุดเลย
หมุนอีกรอบนึงค่ะมาแล้วลูกมาแล้ว
ได้สีอะไรได้ตัวอะไร
ได้อะไรได้อะไร อุ้ย
อุ้ยได้เจ้าหญิงเจ้าชายน้อยโอ้ยไม่เฟี้ยวเลย
อุ้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอุ้ย
ไม่เฟี้ยวเลย
อยากได้ชินามอนเนาะพ่อเอ็มเนาะ ต่อไปพ่อเอ็ม
ตอนนี้พ่อเอ็มก็หมดไปทั้งหมด
เท่าไหร่แล้ว 200 200แล้วนะค่ะค่ะ
200แล้ว โอ้มาถ่าย
เออสวยสวยไหม ไปเดี๋ยวต่อไปนะคะเป็นของพ่อเอ็มนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าพ่อเอ็มจะได้อะไร
แล้วพ่อเอ็มก็หมดไป200แล้วอ่ะนึกว่าจะได้ครบ4คน เนี่ย
ก็พ่อเอ็มเสียสละให้น้องออมเล็ตทำไมอ่ะ
พ่อเอ็มอยากได้เชนซอแมนเอ้ยเชนซอแมนมันใช้ต้อง2เหรียญน่ะ
ไม่เอาได้ไหมล่ะ
ถ้าเพิ่มได้ตัวที่มันมีเลื่อยเลยก็ดีนะหรือลูกหมาแยกก็ได้แต่ถ้าได้ตัวผู้หญิงก็สะสมไว้ได้แต่ไม่อยากได้ผู้หญิงนะอ่ะลองวัดใจดู
ไปลองวัดใจดูนะ
เชนซอแมนต้องเป็นของพ่อเอ็ม
คนแก่อยากหยอด
น้องเชเบตกดหน่อยนำโชคนำโชคกดแลกเหรียญ
ปัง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 
นี่คือเหรียญนำโชคของน้องเชเบตนะครับ
อธิษฐานด้วยพ่อเอ็ม
ยังไม่เจอ
ต่อไปจะเป็นสิ่งที่เราจะหยอดนะครับซึ่ง ออมเล็ตก็แปะ เชอร์เบตก็แปะ
แม่อุก็แปลก
แม่อูก็แปะ ถ้าวันนี้
พ่อเอ็มแป๊กอีกก็
แปะหมด
กลับบ้านเถอะ
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันของเราวันหลังเราก็มาใหม่
อ่ะหยอดไปเลยพ่อเอ็มเรามาลุ้นกันนะคะ หนึ่งสองสาม
ผู้ชาย
พังก่อนพอดีพ่อเอ็มเอ้ย ได้ไหมได้ไหมอุ้ยได้ผู้ชายได้สีดำ
เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายพ่อเอ็ม ผู้หญิงเห็นไหมล่ะโอ้ยดูพ่อเอ็มเสียใจ
ลองส่องดูที่มีผู้ชายหรือเปล่า วันนี้นะครับทุกคนก็ผิดหวังนะพ่อเอ็มก็ อยากจะแกะโชว์อ่ะแต่มันไม่มีอารมณ์แล้วอ่ะทุกคนเฟลหมดเลยอ่ะเห็นไหม น้องๆก็จำไว้นะครับว่าการหยอดกาชาปองเนี่ยมันคือการสุ่มนะจะให้มันตรงใจไปทุกอย่างมันก็ไม่ใช่กาชาปองใช่ไหมเราก็เอาตังค์ไปซื้อเลยแต่เนี่ยเป็นการสุ่มก็ต้องทำใจไว้นะครับซึ่งวันนี้พวกเรา4คนน่ะ เฟลหมดทุกคนเลยอ่ะใช่ไหม
ออมเล็ตเสียใจไหม
ทุกคนได้แต่ตัวไม่ดีอ่ะ
ออมเล็ตเสียใจไหม
ดูดิออมเล็ตโยนทิ้งแล้วน่ะโกดักอ่ะ
โยนทำไมอ่ะออมเล็ต
โอ
ทิ้งไปเลยไปอ่ะทิ้งไปเลยไม่เอาก็ทิ้งไปเลย
้ เดี๋ยววันหลังค่อยมาหยอดใหม่ออมเล็ตต้องสงสารพ่อเอ็มนะพ่อเอ็มหมดไปตั้ง300 แล้ว
300 ได้อะไรมั่ง
300กินข้าวได้ตั้งเยอะ
ใช่แล้ว
อันนี้กินข้าวก็ไม่ได้เนี่ย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจหยอดปิงปองที่ fail โอเค
โอเคนะคะ
ออมเล็ตไม่ต้องคิดมากนะ
ไม่ต้องซีเรียสนะลูกนะเดี๋ยวมากดใหม่นะเดี๋ยวมา
เดี๋ยวหลังจะไม่นะโอ้ เดี๋ยวมากดใหม่เดี๋ยวกดใหม่สำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็เด็กๆขอตัวลาไปก่อนครับผมเราจะไปหยอดอะไรต่อเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องออมเล็ต Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน
ออมเล็ตยังไม่ move on เลยแม่โอ้
ร้องไห้ทำไมลูกไม่ต้องเสียใจนะบ๊ายบายค่ะ
ไปไปไป